ตำรวจตามรวบหนุ่มวัยรุ่นแข้งโหดรุมเตะปลายคางรุ่นพี่ดับหน้าเวทีหมอลำด้านพระเอกหมอลำเปิดใจกระโดดลงไปช่วยปั๊มหัวใจแต่ไม่ทัน เรื่องเนี่ยนะฮะที่มักจะมีเรื่องกันเนี่ยนะฮะก็เวทีคอนเสิร์ตเนาะเดี๋ยวนี้เนี่ยนะฮะไปดูเวทีคอนเสิร์ตเนี่ยนะมักจะมีเรื่องกัน
อืมค่ะ
เวทีหมอลำครับคุณผู้ชมถึงขั้นเสียชีวิต เตะเสยปลายคางอ่ะโอ้โหจนเส้นเลือดในสมองเนี่ยเหมือนกับเส้นเลือดแตกเสียชีวิตเลยนะ
ค่ะ
ทำไมโหดร้ายกันจังนะครับทั้งที่กำลังไปดูคอนเสิร์ตกำลังไปสนุกอยู่ด้วยกันแท้ๆไปดูเหตุการณ์นี้ครับ
พี่น้องดีทั้ง
นี่เป็นนาทีชีวิตนะครับของคนที่โดนทำร้าย ขณะที่มายืนดูหมอลำอยู่เนี่ยทุกคนต้องหยุดหมดแล้วก็
เออ
มาช่วยปั๊มหัวใจ
ค่ะ
นะครับที่บริเวณหน้าเวทีเลยฮะโดนกลุ่มคู่อริเนี่ยนะฮะเตะเข้าเสยปลายคางเตะเข้าที่หน้านะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในงานบุญเดือน3นะครับ
ค่ะ
ช่วงกลางดึกของคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา 22 กุมภาพันธ์นะฮะที่อำเภอบ้านเข้านะครับจังหวัดชัยภูมินะฮะก็ ผู้เสียชีวิตเนี่ยชื่อว่าทวีศักดิ์อายุ 32 ปีนะถูกกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยไล่ทำร้ายมานะครับถูกเตะเข้าที่ปลายคางจนสลบ โหคนในงานเห็นยังตกใจอ่ะ
ค่ะ
หมอลำเนี่ยนะฮะเห็นบอกพระเอกหมอลำนี่ต้องวิ่งกระโดดลงมา
ลงมาใช่มาช่วยปั๊มหัวใจด้วยอะค่ะ
รุนแรงมากนะครับเขาเนี่ยถูกเตะนะครับจนเส้นเลือดใหญ่ที่จะมาเลี้ยงสมองเนี่ยนะฮะแตก
เออ ค่ะ
เกิดอาการสมองตายอ่ะคุณอรวรรณที่เอากันถึงตายเหรอ
โอ้ เออ
ก็มาดูมาสนุกด้วยกันอยู่แท้
คือหลายคนก็ตกใจว่าไม่ได้มีอาวุธอะเตะเสยคางแต่ไปโดนจุดสำคัญไง
ๆใช่ ใช่
ค่ะ
คือเมื่อก่อนเราจะเห็นว่าคาราบาวเล่นที่ไหนเนี่ยก็มักจะมีเรื่องใช่ไหม
เออ ก็ยิงเลยอันนั้นน่ะใช่
อะไรอย่างเนี้ยนะฮะแต่เนี่ยเป็นงานแบบงานประจำงานวัดประจำอำเภออ่ะนะ
เออ
นะอาจจะเป็นงานประจำปีเนี้ยพวกนี้เขา
เดี๋ยวนี้ยังไม่เลิกอีกเหรอตีกันเนี่ย
ก็จะ ใช่เขาก็จะนัดมาดวลมาประลองกำลังกันนะครับจากการสืบสวนนะครับทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยที่วัดเนี่ยนะฮะมีงานบุญนะครับก็มีการแสดงหมอลำชื่อดัง
เออ
กลุ่มของนายกฤษดานะครับ นะพร้อมด้วยกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นเนี่ยก็มาเที่ยวงาน ปรากฏว่าไปคอมเมนต์กับกลุ่มของผู้ตายสิครับมีการชี้หน้ากันก่อนหน้านะฮะมีการทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายกันนะครับ ก็ทวีศักดิ์เนี่ยนะฮะผู้ตายเนี่ยถูกต่อยจนล้มลงนะครับจากนั้นกฤษดากับอนุศักดิ์นะครับ2คน พอเห็นล้มปุ๊บนะฮะสบโอกาสเลยครับวิ่งเข้ามาเตะเข้าที่ปลายคาง
อืม
นะฮะโอ้โหจนเนี่ยนะครับผู้ตายเนี่ย ล้มลงไปกองแน่นิ่งอยู่กับพื้นเลยคุณวรวรรณ
ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นเห็นคู่อรินิ่งปุ๊บวิ่งหนีออกจากงานไปเลยครับตำรวจก็แจ้งข้อหานะฮะตอนนี้นะฮะร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายข้อหาหนักนะครับ ทีมข่าวสอบถามไปยังพระเอกหมอลำนะครับหนึ่งพลานชัยวันนี้คุยกันผ่านวิดีโอคอลถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ค่ะ
นี่แกมาช่วยนะเนี่ย
เออแกปั๊มหัวใจเป็นเลยนะน่ะ
แกกำลัง ใช่แกกำลังจะแต่งตัวแต่งหน้านะออกโรงนะ
ค่ะ เออ
มีคนวิ่งไปบอกนะ ว่าเนี่ยมีแฟนคลับวิ่งมาบอกนะมีคนหมดสติพี่มีคนหมดสติอยู่หน้าเวทีเนี่ยประมาณ50 เมตรตรงนี้เองโอ้แกทราบเรื่องเนี่ยนะแกรีบออกจากห้องแต่งตัวนะครับลงไปทำ CPR ทันทีนะฮะปรากฏว่าไม่ทัน
อืม
นะฮะคือทั้งตัวทีมงานทั้งตัวแฟนคลับเนี่ยทั้งที่มีคนที่มีความรู้นะ
ค่ะ
เรื่องของการปั๊มหัวใจเนี่ยนะฮะปั๊มกันอยู่20 นาทีไม่ขึ้นนรวรรณ
อืม
เสียชีวิตครับ
เป็นอาสากู้ภัยของจังหวัดนครราชสีมาอยู่แล้วนะครับเป็นก็เลย สัญชาตญาณก็เลยวิ่งลงกระโดดลงไปจากเวทีลงไปช่วยครับช่วยเหลือไปเบื้องต้นก็ภาวนานะครับให้เขามีชีพจรกลับคืนมาแล้วทีนี้ พอมาทราบข่าวหลังประมาณ 8-9 โมงก็มีคนส่งข่าวแล้วก็ทางญาติเขาทักเฟซ inbox มาบอกว่า ญาติหรือว่าน้องหรือหลานเขานี่แหละเสียชีวิตแล้วก็ขอขอบคุณเขาก็มาขอบคุณแล้วก็รู้สึกเสียใจครับที่ช่วยเขาไม่ได้
อืม
วันนี้ นะครับวันนี้ตำรวจสภ.บ้านเข้าเนี่ยนะครับไปตามจับได้แล้วนะครับกฤษดากับอนุศักดิ์2คนที่เตะคู่อริเนี่ยนะฮะจนเสียชีวิตอ่ะจนสลบคาเท้าเขาเลยอ่ะ
ค่ะ โอ้
นะฮะ เอาตัวมาเนี่ย ให้การรับสารภาพว่ารู้ไหม คอมเมนต์กันตอนเต้น
โอ้
มันเห็นท่าเต้นแล้วมันไม่ถูกชะตา
แค่ตอนเต้นเลยไม่ได้มีเรื่องมีราวกันมาก่อนหน้านี้
ไม่มี
โอ
คอมเมนต์กันเนี่ยนะตอนเต้นอยู่หน้าเวทีนะครับ
้ มันขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาบอกกลุ่มนู้นเนี่ยมาชี้หน้าเขาก่อนทำให้เกิดเรื่องชกต่อยกันขึ้น
เออ
ตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรว่าจะต้องให้ถึงกับชีวิตอะไรมันก็ชุลมุน
เออ
แต่ด้วยสัญชาตญาณนะโอ้มีเรื่องเนี่ยผมเห็นนะ
โอ้
เห็นจากข่าวเนี่ยคุณอรวรรณ
อืม
เวลามีเรื่องเนี่ยมักจะเตะกันที่ศีรษะ
ค่ะ
เนี่ยอันนี้มันก็จะเป็นผลตามมาเวลารูปคดีนะ
อ่า
มันเป็นการเจตนานะ
เออ
เจตนาเล็งเห็นผลให้ถึงแก่ชีวิตนะฮะ
ค่ะ
เนี่ยนะก็มันก็อันหนึ่งก็เป็นอย่างที่เราบอกมันก็เป็นค่านิยมของวัยรุ่นสมัยนี้เหมือนกันนะ
เนาะ
ว่าเวลามีงานวัดมีงานคอนเสิร์ตเนี่ย มาเว้ยกลุ่มใครกลุ่มมัน
อืม
แล้วเดี๋ยวก็จะไปมีเรื่องกันสุดท้าย
ค่ะ
ไม่รู้ว่าดื่มอะไรกันด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะฮะก็ฝากให้เป็นอุทาหรณ์นะครับหมดอนาคตนะครับโดนคดีไปฮะ